สวัสดีครับ วันนี้พงมีเคส iPhone มาแนะนำกันครับ จริงๆ พงยังไม่รู้นะว่าข้างในเป็นยังไงครับ คือทาง .life เนี่ยเขาส่ง box นี้มาให้ครับ เป็นเคสของแบรนด์ Torras นะ ซึ่งเท่าที่พงเข้าใจเนี่ยก็คือจะเป็นเคสที่มี Kickstand เลย ก็หมายความว่าตัวหลังเคสเนี่ยจะมีแบบข้อพับอะพับออกมาแล้วก็เอาโทรศัพท์ของเราตั้งได้เลย เราไม่ต้องพกแบบว่าเป็นที่ตั้งใดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ foldable หรือจะเป็นแบบ tripod stand อะไรเงี้ยนะสำหรับคนที่ไม่ต้องการถือมือถือทุกวันนี้มือถือมันก็หนักมากเหลือเกินนะ ก็เลยคิดว่าเคสเนี้ยน่าสนใจนะ แล้วก็ผมคิดว่าเหลือ สอง เรื่องที่เราน่าจะต้องรู้กันก็คือ หน้าตาเคสเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา unbox พร้อมกันนะ อันนี้ผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ เพราะเขาบอกว่าในไทยเนี่ยมีไม่กี่กล่องนะ แล้วก็ส่งมาให้พงหนึ่งกล่องด้วยครับ คือ มันจะใหญ่อะไรขนาดนี้ ถ้าจะบอกว่าเคสหนึ่งอัน <laughs> กล่องใหญ่ขนาดนี้พงว่ามันก็แอบจะแบบ มันแอบจะกล่องใหญ่ไปหน่อยอะแต่เอาเป็นว่าเรามา unbox พร้อมๆกันเลยดีกว่านะ คือตอนนี้เขาเขียนว่านี่ four anniversary นะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นจากกล้องเนาะ แล้วถ้าเกิดพง อืม นี่นี่ตรงนี้ให้ดูก่อน นี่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  พงว่าอันนี้แหละนะ เพื่อนๆจะเห็นไหม มันจะเป็นแบบเนี่ย เห็นไหมครับ มันน่าจะเป็นริงนะ ติดที่โทรศัพท์ หมายความว่าเคสโทรศัพท์เหมือนกัน แต่ตรงกล่องเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นตัวพับแบบเนี้ยนะ อ่า เป็นตัวพับยื่นออกมานะครับ แล้วก็ อ๋อ นี่พับออกมาให้ดึง ให้ดึง เฮ้ย เดี๋ยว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  ดึงออกมา อ่า โอเค ตรงนี้จะเขียนว่า fourth anniversary นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขยับมานิดนึง มันก็จะกลายเป็นคำว่า kickstand case โอเค เอ้ย อันเนี้ยเข้าใจได้นะว่า เออ เขาอยากจะสื่อสารว่า เอ้ย มันเป็น kickstand เอ้ย เดี๋ยว ถ้ามันดึงออกมาได้ เหมือนอีกฝั่งหนึ่งมันมันจะมีลายๆนะ ก่อนพงถ่ายพงเห็น เออ นี่ไงเป็นลายๆ อ่ะ ฮึบ นี่ อ่ะ เราลองดูนะ เปิดมาอีกข้างนะครับ แล้วลองดึงดูพร้อมๆกัน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อันนี้เท่ เออ อันนี้เท่ เหมือนเหมือนหมุนหมุนอะหมุนหมุน เออ เจ๋งดี เจ๋งดี เท่ดีครับ เท่ดี อันนี้ เออ เป็นการแกะกล่องที่รู้สึกว่า เออ มีสีสันนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว product ข้างในเนี่ยสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นเราไปดูข้างในกันนะ ฮึบ โอ้ เฮ้ย มันเด้งขึ้นมาได้ด้วย มันเด้งขึ้นมาได้ด้วย เอาใหม่ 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 ให้เพื่อนๆดูพร้อมกัน ฮึบ เปิดเสร็จ มันเป็นเหมือนแม่เหล็กนะ เนี่ย ตรงนี้มันมีแม่เหล็ก กางออกมา อ๋อ นี่ แล้วตรงนี้ก็มีเคสออกมา อ่า นี่จะมีเคสสีเขียวนะครับ อ่า เราเอาเคสสีเขียวออกมา ก็สวยดีนะ เคสสีเขียว ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ อ่า เห็นเลยว่ามันเป็น kickstand เนาะ อ่า หมุนได้ไหม หมุนไม่ได้นะ ได้แต่แบบนี้ เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูดีกว่าว่ามันใช้ยังไงนะ อ่ะ อันนี้เป็น ม็อฟ เนาะ ที่พงทำไปตอนรีวิว พร้อมกับรีวิว iPhone สิบห้า Pro แหละนะ คิดว่าเพื่อนๆ หลายๆคนน่าจะดูแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู พงคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ iPhone 15 Pro ก็ไปดูได้นะครับ ในช่องก็ทิ้งเอาไว้แหละนะ search ๆนิดนึงก็เจอละ ทีนี้ อ่า เอาเป็นว่าเผื่อใครไม่อยาก search เดี๋ยวทิ้งไว้ใน description ด้านล่างนะครับ นี่พงใช้เป็นสี White Titanium นะครับ สิบห้า Pro นะ อันนี้ อืม อ่ะ ลองใส่เข้าไป อืม มันก็สวยนะ แต่โดยส่วนตัวนะ พงไม่ได้ชอบสีเขียวอะ อยากได้สีส้มเลยสีน้ำเงินอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงฟังก์ชัน เอามางี้ อืม เสียดายถ้าบิดได้แล้วให้นิ้วสอดเข้าไปได้น่าจะดีนะ แต่ว่าโอเคแหละ ตั้งได้ ตั้งได้นะครับ อู้ ตั้งได้แบบเกือบจะสุดเลยอะนะ คือมันตั้งได้แบบเลเวลประมาณเนี้ย ให้เพื่อนๆดูไงดี เอาเป็นว่า ดูงี้ไปก่อนนะ แต่ถ้าเกิดนอนเนี่ย ก็นอนได้ เอ๊ะ ปรับองศานอนมา นอนเกือบราบเลย อ่ะ ไม่ได้ เกือบราบมันจะวางล้มตึงลงไปนะ แต่ว่าเอียงๆเยอะๆเนี่ย ก็ยังวางได้อยู่นะครับ เออ ก็ถือเป็นแบบเนี่ยกางออกมาประมาณเนี้ยนะ เมื่อกี้ก็ยังวางได้สบายๆนะครับ เออ ก็ถือว่าเป็น อ่ะ เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะ แล้วก็ วัสดุ เออ เอ้ย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือพวก cutting ขอบด้านข้างเนี่ย มัน มันแบบ มันไม่คมเลยอะ คือมันละมุนมือ มันโค้งมนไปทุกส่วนเลยนะ เออ อันเนี้ยเป็นแบบ เป็นงานเนียบๆนะครับ เคสเนียบ เคสไม่เนียบเนี่ย มันต่างกันที่ตรงนี้เลยนะว่าแบบใครทำตรงขอบมนหรือไม่มนอะไรเงี้ยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูอีกนิดนึงว่าเขามีอะไรอีก แล้วก็นี่เขามีนี่นะ open left to the origin นะครับ แล้วก็มี open right to the one of a kind นะ ก็เดี๋ยวมาลองไปดูพร้อมๆกัน อืม เปิดยังไงอะ เปิดยังไง อ่า อ๋อ มันเปิดอย่างนี้ อ๋อ ก็คือจะมีเคสสีดำกับเคสใสมาให้ด้วย อ่า ฮึบ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านขวาก่อน ด้านขวา ด้านขวาเป็นยังไง อ๋อ ด้านขวาก็ อ๋อ ต่างกันนิดนึง ต่างกันนิดนึงครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นด้านซ้ายเนี่ย ตรงเนี้ยเปิดออกมาเนี่ย มันจะหมุนได้เลยนะ นี่ที่เขาบอกคำว่า origin นะ origin นะครับ อ่า อันนี้หมุนได้ พอหมุนได้เนี่ย ข้อดีคือ เฮ้ย เราอาจจะแบบ นี่ เอามาใช้อย่างนี้นะ นี่ใช่ไหมหมุนมาแล้วก็ถือในตำแหน่งที่สอดนิ้วมันพอดีนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่ามันใหญ่ไปนิดนึง อาจจะสอดเอาสอดสามนิ้วไม่เข้าต้องสองนิ้วแหละนะ ก็เอ้ย เออสองนิ้วแบบนี้พอดีเลย ตอนแรกคิดว่าสองนิ้วจะไม่พอดี สองนิ้วแบบนี้พอดีเลยนะ คิดว่าเป็นสองนิ้วที่แบบพอดีเป๊ะสุดๆละก็ อืม น่าสนใจนะครับ ข้างในก็เขียนว่า Design by torras ปกติเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นของด้านขวาเนี่ยจะมีสีใสกับสีดำเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่า มันก็จะมีอันนี้นี่ หมุนไม่ได้ <laughs> พูดเหมือนทำว่ามันจะมีอะไรพิเศษอะมันหมุนไม่ได้หมุนไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีโลโก้ของ Torras ตรงนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นยังไงบ้าง พงว่าเดี๋ยวพงหยิบ Power Bank MagSafe มา test ให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่ามันใช้ชาร์จ MagSafe ได้ด้วยหรือเปล่า ชวบมาแล้วนี่ Power Bank MagSafe นะครับของ แซด เอ็ม ไอ นะ อันนี้เดี๋ยวลองเช็คแบตไปพร้อมๆกันมีหรือเปล่า ฮึบ อ่า มีไฟขึ้น มีไฟขึ้น แปลว่ามีแบตนะครับ ทีนี้ถ้ามีแบตเรามาลองดู ลองอันนี้ก่อน อัน the origin เนี่ย <laughs> อัน the origin ลองใส่เข้าไป อ่ะ ฮึบ อันนี้ อ่ะ แบบใสแบบเคลียร์เลย อ่ะ ลองดูกันนะครับว่าแปะ MagSafe แปะได้ ติดไหม ฮึบ ไม่ติด ติด charging ติดด้วย นี่ แปลว่าเคสนี่ทำงานได้สมบูรณ์แบบนะ เฮ้ย ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ นะ แต่ว่าชาร์จเร็วชาร์จช้าอันนี้ อาจจะต้องไปลองใช้จริงๆก่อนนะ แต่เอาเป็นว่ามันก็ เห็นเบื้องต้นก่อนว่าชาร์จไฟเข้านะครับ อ่ะ พงว่าถ้าอันนี้ชาร์จเข้านะครับ อีกอันนึงนะ อันที่มันหมุนไม่ได้เนี่ย ก็น่าจะชาร์จเข้าเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ อืม อ๋อ อันนี้ให้ดูปุ่มข้างๆก่อน ปุ่มข้างๆเนี่ยเขาก็มีทำเป็นโลหะไว้ด้วยนะ นี่ ไม่ว่าจะ Action Button หรือตรง Volume เนี่ยนะครับ มีเป็นทำเป็นโลหะไว้ เออ เก็บงานดีนะ นี่ ด้านข้างตรงนี้ก็มีโลหะสวยๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันที่หมุนไม่ได้เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่พลาสติกใสๆนะครับ ไม่ได้เป็นโลหะนะ ก็ประมาณนี้นะ เท่าที่เข้าใจในเนี้ยแบ่งเป็นด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น ก็คือรุ่นด้านซ้ายมือนะครับ ก็ที่มี สอง สีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูจากกล้องข้างบนดีกว่านะครับ นี่ ถ้าเกิดเป็น สอง สี สีขาวกับสีใสอันเนี้ย ที่ไอตัวริงเนี่ยหมุนได้เนี่ย อันเนี้ยตัวปุ่มจะเป็นโลหะนะครับ แต่ว่าตัวเคสเนี่ยจะไม่ได้หนามากนะ จะแบบว่า slim slim นิดนึง จริงๆก็เคสพวกนี้มันก็คงจะไม่ได้ slim มากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านขวามือพวกนี้เคสมันจะหนาขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าพวกตัวปุ่มต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นพลาสติกเป็น ที พี ยู อะไรเงี้ยครับ ไม่ได้เป็นโลหะนะ แล้วก็ไอตัว kickstand ด้านหลังก็จะหมุนองศาไม่ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ คิดว่า limited มั้งไม่แน่ใจเพราะเขาวางไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้จะเพิ่มพวกความหนาขึ้นมาอีกนะ แล้วก็อ่ะตัวข้างหลังเนี่ย kickstand ก็หมุนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวปุ่มตรงนี้ก็ต่างออกไปนะ เหมือนมีความหนาเพิ่มขึ้น มีความนุ่มในการกดเพิ่มขึ้น คือเวลาเราจับแบบนี้ก็รู้แล้วว่ามันนุ่มกว่าไอ้พวกตัวด้านขวาพวกนี้นะ ก็เป็นเคสที่น่าสนใจนะ ส่วนราคาอ่ะผมเอางี้ก่อนที่เมื่อกี้เราบอกว่ามี สอง เรื่องที่น่าสนใจเนี่ย อย่างแรกคือตัว Product มันมีความน่าสนใจไหม มันมีฟีเจอร์ไหนไหมนะครับ เรายังค้างอยู่อีกอันนึงก็คือไอ้เคสด้านขวามือเนี่ยมันรองรับ MagSafe ไหม ซึ่งถ้าเกิดมันรองรับ ผมคิดว่าไอ้ตัวสีเขียวเนี่ยมันก็ <laughs> ก็น่าจะรองรับเหมือนกันแหละนะ อ่ะ เมื่อกี้ลองใส่สีใสแล้ว คราวนี้ลองใส่สีดำดูแล้วกัน เผื่อ เผื่อเพื่อนๆ อ๋อ สีดำเนี่ยมันไม่ได้เป็นดำแบบดำสนิท มันเป็นดำแบบ ตรงนี้มันจะเป็นขุ่นๆนะ เออ เวลาใส่อันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เออ อันนี้ก็สวยดี อ่ะ ลองแปะ MagSafe เข้าไปปั๊บ เอ้ย อันนี้รู้สึกว่าแปะแน่นกว่าแฮะ ขึ้นชาร์จเหมือนกันนะครับ เออ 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 เข้าใจละว่ามัน trade-off อะไรกันนะ คือพอแบบว่าไอตัว kickstand ที่มันแบบบิดไม่ได้อะแต่ว่ามันแปะแน่นขึ้นนะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยเหมือนกับตัว build quality อะไรเงี้ยมันจะดู solid ขึ้น แม้ว่าตัวปุ่มมันจะเป็นแบบพลาสติกนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยพอเราแปะมาเนี่ย แล้วเวลาจับเนี่ย เออ ก็ยังถือว่ากระชับเข้ามืออยู่นะ เอ้ย ผมถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจนะ คือมันอาจจะดูธรรมดา ดูแบบไม่ได้แบบมีอะไรพิเศษอะแต่ว่าจริงๆแล้ว finishing หรือว่าการเก็บเข้ามุมเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย ผมถือว่าเออเขาทำได้ดีนะ ทำได้แบบเนียนมือเลยอะถือว่าเป็นเคสที่พงกล้าพูดให้คนที่อยู่รอบๆตัวพงเนี่ยว่าเออถ้าเกิดเขาหาเคสอยู่อะไรเงี้ยพงก็แนะนำให้เขาลองดูเคสพวกนี้นะครับ เพราะว่า งานมันดีอะนะ ก็เอาเป็นว่าตัว Product เนี่ยผ่านหรือเรื่องราคาพงคิดว่าเรื่องราคาเป็นปัจจัยที่แต่ละคนคิดเห็นต่างกัน เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ราคานะครับ ด้านล่างพงทิ้งลิงก์ช็อปของโคแอนแท้ๆไว้เลยนะครับ คนที่ส่งกล่องนี้มาให้พงนั่นแหละครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจเข้าไปดูราคานะ แล้วก็ลองดูว่าชอบหรือเปล่านะครับ กับเคส Torras นะ อันนี้เป็นกล่องพิเศษ ถ้าเกิดไม่มีขายพวกนี้ ไม่แน่ใจว่ามีขายครบทุกสีทุกรุ่นไหมอะไรเงี้ยเพราะนี้เป็นกล่องพิเศษพงก็ไม่ได้รู้อะไรเลยอยู่ดีๆเขาก็ส่งมาให้พงก็เลยอ่ะทำขึ้นมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเออมันมีเคสยี่ห้อนี้อยู่ในตลาดนะครับ เอาเป็นว่าวิดีโอนี้พงปิดสั้นๆแค่นี้ละกันพงไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่านี้ละ ยังไงก็ลองดูครับ สวัสดีครับ